ตอนนี้ก็มาถึงจุด ที่ผมชอบนะครับ
บอส
นี่ครับ Thepod Village
บอสวิลเลจ
ก็ มันเหมือนบ้านฮอบบิทเนาะ
ใช่ใช่มัน
<coughs> ฮอบบิทของ หนังดังเรื่องหนึ่ง Star Wars <laughs> The Lord of the Ring <laughs> นี่ห้องนะครับ เฮ้ย มีลายด้วยอะ แม่บ้านไม่อยู่ถ้าแม่บ้านอยู่เนี่ยผมจะเข้าไปเปิดเข้าไปดูที่ห้องอยู่เพราะว่าปกติแม่บ้านจะมาทำความสะอาดวันนี้มันไม่มาวะ ถ้าแม่บ้านมาผมก็จะเข้าไปขอถ่าย โอ้ยน้อย โอ้ยมีคนมาทำความสะอาดเลยว่ะ โอ้เสียหมดเลยกู โอ้ ไม่มีคนทำความสะอาดเลย อย่างว่านะครับ ก็เห็นใจผู้ประกอบการนะครับว่ามันเป็นยุคของโควิดนะครับ ลูกค้าก็น้อย ลูกค้าน้อยก็ สิ่งที่ตามมาก็คือพนักงานนะครับก็จะน้อยตาม นะครับ ก่อนตรงนี้สะอาดสะอาดนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับ เป็น ชาวคณะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ โอ้ my god นี่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ในห้องพักครับ โอเค ไปเพื่อน let's go หรือว่ามาผิดเวลาวะเพื่อน มาผิดเวลาป่ะวะ จริงเขาต้องกวาดอะไรทุกเช้าหรือเปล่าวะหรือว่ายังไงวะ ไม่ได้กวาดทำความสะอาดเลยเนี่ย เดี๋ยวไปชมตรงจุดที่เขาจะไว้เล่นรอบกองไฟด้วยครับ รอเพื่อน โอ้เขาไม่กวาดเลยครับน่าจะ ไม่มีแขกมาตรงนี้เป็นจุดของ เขาเล่นรอบกองไฟนะครับผม
ไม้นี่เต็ม
อันนี้ขี้ลิงนะครับ นี่ครับ
มาเล่นรอบกองไฟเดี๋ยวเมื่อคืนเนี่ย
ที่นี่เหรอ
เนี่ยถ้าโดนรอยจุดไฟอย่างนี้
กองไฟใหญ่มากนะครับดูจาก ลักษณะแล้วมันน่าจะมันไม่คุ้มค่าสิ่งที่เขาทำให้เลยนะ กองไฟแค่นี้ เขาต้องมาทำสูงแรงๆนะเพื่อนตรงเนี้ย อุดมสมบูรณ์มากครับตรงนี้ครับ
มารับเนี่ยเพื่อน
ก็มาลำแล้วเหรอ ไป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 ป้องไม่ไป เดี๋ยวมองเอง กูให้มันทัวร์แต่ว่านั่งถ่ายวะเพื่อนเนาะ นั่งแม่งแล้วก็กดถ่าย
เอออีเขาได้เฮ้ย
ลาวดุ hotel ฮะ ไหนดีเพื่อน กูส่องดูในห้องให้เขาชัดๆเนี่ยว่าเผื่อ
ห้องเด็กต้อง
ห้องนู้นเนาะห้องแดดส่องดูเนาะ เพราะว่าปกติผมจะเห็นแม่บ้านมาทำความสะอาด ผมจะขอเข้าไปในห้องด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยว่างู
แต่แม่บ้านว่างั้นเนี่ย
ไม่กี่บ้า มา เนี่ยประมาณนี้ครับ เรียงคู่ดูสง่านะครับ ปิดผ้าม่านแล้วก็บุ้มบุ้มได้เลย โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับของThe Pod Village ครับผม